แล้วดูหน้าโหลดเกม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Graveyard นะครับเกมนี้เป็นเกมผีไทยนะครับแนว Anomaly จับผิดกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเกมผีไทยเนี่ยมันน่ากลัวที่สุดแล้ว วัดห้วยยอดเหรอ เฮ้ย มันมีจริงปะเนี่ย เริ่มมาในหน้าวัดนะผู้ชมพร้อมกับป้ายทางเข้าแล้วก็ กด F เปิดไฟฉายได้ครับโอ้แต่รู้สึกว่ามันจะมีแบตเตอรี่นะครับตรงมุมบนขวาเห็นไหม อันนี้เป็นสะพานลอยครับ โอ้โหเป็นป่า โอ้วัดห้วยยอดเขามีอยู่จริงด้วยครับอยู่อำเภอห้วยยอดตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังมาครับคุณผู้ชมได้เวลาแตะมือกัน
เลิกเรียนแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า
มืดแล้วรีบกลับบ้านดีกว่า เราร่วมแรงร่วมใจกันครับ ในการหา anomaly เฮ้ย เฮ้ย ใครเฮ้ย เอามันออกไปได้ใครเดินมา โอ้โหพระกูคิดว่าผี ตรงนี้มีเหมือนแท่งเทียนนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟ ชาร์จเหรอ อ๋อมันเป็นแบบชาร์จโทรศัพท์ครับถ้าให้เดานะครับคือเราต้องทำเทียนให้ติดปะ ถ้าเขาตั้งเทียนมาเด่นขนาดนี้นะครับน่าจะประมาณนั้น สุสานวัดห้วยยอดครับ ถ้าเกิดพบความผิดปกติเนี่ยก็จุดธูปนะครับก่อนที่เราจะออก ต้องหาไฟแช็กด้วยหาไฟแช็กในการมาจุดนะครับตอนนี้เรายังไม่มี พื้นที่เนี่ยกำลังจะมืดลงเรื่อยๆนะครับเอาชิดละ อันนี้คือเอ้ยเดี๋ยวขอไปชาร์จโทรศัพท์ก่อนนะครับ คุณผู้ชมแม่งโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ย บรรยากาศอะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ตอนนั้นมีโลงอยู่ด้วยครับ อันนี้ทางไปไหนอะ มีทางไปครับ เฮ้ย อะไรมึงบิ้วเพลงมาทำไมอะ มันบิ้วเพลงมาคิดว่าตัวละครผมมันเห็นอะไร โลงศพครับตรงนี้ ก็มีรูปน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เกิด13 กุมภาครับเสียไปเมื่อ16 ธันวา ไม่มีใครลุกออกมาจากโลงใช่ปะ มีพระครับตรงนี้ แล้วมีเสียงสวดศพด้วยอะ เทศบาลตำบลห้วยยอดรวมพลังไทยพ้นภัยยาเสพติดครับ โคตรไทย มีตุกๆนะครับ โลงศพ เมื่อกี้ผมลองเปิดให้แบตหมดดูครับตอนนี้แบตหมดแล้ว แล้วไฟแม่งเป็นสีแดงเว้ย ตรงนี้มีที่ชาร์จอีกหนึ่งครับ เสียงอะไรอะ ไฟแช็ก อ๋อคือมันมีเสียงของไฟแช็กด้วยครับ ตรงนี้เป็นสุสานนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะโกรธเหรอหรืออะไรสักอย่าง มีเสียงข้างในด้วยอะ เสียงบางอย่างเนี่ยครับ โอ้โหบ่อน้ำ น่ากลัวชิบหาย อะไรกันวะเนี่ยเกม เฮ้ยมันทางเดินไปไหนอะ ไม่เดินไปได้ปะ มันมีเสียงเท้าคนย่ำอยู่ด้วยครับ ซึ่งมันไม่ใช่เสียงเท้าผมแน่นอนเนี่ย ตรงนี้คือประตูออกครับ เราไม่พบความผิดปกติใช่ไหม เพราะเกมหา anomaly ส่วนใหญ่เนี่ยครับ อันแรกมันไม่มีอะไรผิดปกติหรอกเว้ยเขาจะสังเกตไปพองั้นเราไป หลวงพี่ก็ ปกติดีครับ อุ้ยมีแมวด้วยผมเพิ่งเห็น ของจริงแล้วคุณผู้ชมอันนี้ ไอ้ตู้นี้มันมีอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะ เราไม่ได้สังเกตขนาดนั้นด้วยนะครับรอบแรก ชิดแล้วไง เสียงเพลงเอ้ยไม่ใช่เสียงเพลง <laughs> ขอโทษครับเสียงพระสวดเนี่ยมีอยู่แล้ว แบตหมดเลยครับ แต่ว่าตรงโรง มันมีที่ชาร์จ ผมไม่อยากจะบอกว่าผมวิ่งมั่วมาประมาณรอบสองรอบเนี่ยครับแล้วผมก็ทำไฟติดขึ้นมาอันนึง <laughs> คือมันมั่วจัดเลยอะ น้องแมวยังอยู่นะครับอันนี้โอเค ไม่รู้นะว่าอะไร ปกติหรือผิดโอ้โห anomaly มันมองยากมากเลยนะเอาจริงอะเขาทำ map มาค่อนข้างมืดเนี่ยครับ อะไรวะน่ะ บอกผมทีว่านั้นมันคืออะไร แบบนี้นะครับคือเราต้องหาไฟแช็กเราวิ่งมั่วไม่ได้แล้ว ต้องหาไฟแช็กมาจุดเพราะว่าเราเจอสิ่งผิดปกติครับ เฮ้ยแต่ผมขอลองกันนะว่า anomaly เกมนี้มันมีการ jump scare เราหรือเปล่า ฮัลโหลไอชิม
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทำอะไรอ่ะ
เล่นมอนฮันอยู่ครับผม
กูมีเรื่องใจช่วยไป
อะไรครับ
คือกูอ่ะอัดเกมอยู่ แล้วมันเป็นเกมผีไทย
โอ้
ที่ต้องหา anomaly แล้วมันยากมากเลย มึงมาช่วยกูหาดิ
พูดใหม่ได้ไหม
กินไปก่อนเถอะ
อ๋อ โอเค ปกติมันจะให้เฝ้ากล้องเฝ้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอสิ่งผิดปกติเนี่ยเขาให้เราจุดธูปแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอก็เดินออกไปอีกประตูฝั่งนู่นไปได้เลย
อืม
แต่มันยากตรงที่ว่าเราเนี่ยจุดธูปไม่ได้ถ้าเราหาไฟแช็กไม่เจอเว้ย
เอ้า
มันต้องหาไฟแช็กด้วย
แล้วเจออย่างไฟยักษ์ เพราะไฟชักจะไม่ได้อยู่ทุกแบบที่เดิมตลอดเหรอ
มันจะมีเสียงของไฟแช็กเนี่ยเอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ได้ยินเสียงสวดศพปะ
อืมน่ากลัว ต้องดูทุกอย่างเลยไหมเนี่ยชื่อคนตายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เว้ยว่ามันละเอียดแค่ไหนอ่ะ
แล้วพี่เพิ่งเล่นเหรอ
ใช่พี่เพิ่งอัดไปได้ประมาณ10 กว่านาทีแล้วพี่ก็ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวคือกลัวหรือหาไม่เจอหรืออะไร
<laughs> คือกลัว
เนี่ยแปลกอะเนี่ยไฟมันเป็นสีแดงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบตเราหมด คือมันมีสำรวจแบบไม่มันทางไม่ได้เป็นเส้นตรงอะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมีบ่อน้ำใช่ปะ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นป่า
อืม
ต้นอะไรนะตาลเอ้ยไม่ใช่ตาลทรายที่ภาคใต้มันชอบมีอะ
ต้นตาล
ได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนหัวปะ มึงขำอะไรวะ พี่ว่านี้มันน่าจะปกตินะเดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าประตูเนี้ยแล้วเราถูกอะมันก็จะเทียนติดหนึ่งเล่มเว้ย ไอ้
แต่อันนี้มันรอบแรกไม่ใช่เหรอมันไม่ควรจะมาตั้งแต่รอบแรกปะ ต้นไอ้นี่เปล่า ต้นปาล์มอุ้ยเฮีย
เฮ้ยเสียงอะไร
ตกใจหมดเลย เธอบอกว่าไซอุทานยังแมนกว่าพี่เลย กูร้องอุ้ยเฮียพี่ลูกกรี๊ดไอ้เฮียเอ้ย มันแปลกทุกจุดเลยจุดจุด
ขอร้องหน่อยพี่ดุ๊ก
โอ้ยสะพานบายฟอส
<laughs>
นี่ไงแบบนี้แบบนี้ มันติดแล้วเห็นปะ
อืม
พี่ว่ามันต้องมีสักรอบนึงอะที่คนเดินมาแม่งไม่ใช่หลวงพี่คนเนี้ย
ไอ้พระเนี่ย เออ
ต้องเดินฟังเสียงไฟแช็กก่อน
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ไฟเขียวๆอ่ะกระสือวะเนี่ย
ไหน
ข้างซ้ายอ่ะนั่นน่ะไม่เห็นเนาะ
ไหน
ข้างหน้าหรือว่ามันเป็นอะไรวะ
โอ้ยเชี่ยเลยอะ
<laughs> ไฟแช็กมีเสียงด้วยเหรอ
เออไฟแช็กเกมนี้มันมีเสียงเว้ย เนี่ยเสียงมันอยู่แถวเนี้ย นี่ไง เจอแล้ว
อ๋อเสียงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นเสียงแบบ
เออ
เฮ้ยเอาว่ะ ติดสองอันแล้ว คือ anomaly มันอะพี่ไม่รู้ว่ามันละเอียดขนาดไหนจนแบบเราต้องสังเกตตายายในศาลหรือเปล่าวะ
แต่มันดูใหญ่อยู่นะ
เล่นไปแล้วกันจนกว่าเทียนจะดับถ้าเกิดพลาดครั้งหนึ่งก็คือเทียนดับหมดเลย ถ้าแถวๆนี้มันปกติหมด ทุกอย่างอะ เราต้องเดินเข้าไอ้ป่านั้นเว้ย ป่าตาลอะมันคือต้นตาลจริงๆใช่ปะ
ไม่รู้
เชี่ย
ไม่ปกติอะ
เห็นปะ
เห็น
เปิดสะพาน อุ้ยโอ้โหเราเจอแต่อโนมาลีแบบใหญ่ๆเปรตปะน่ะ เอาแล้ว เราจะหลบยังไงมันตายได้นะเว้ยเกมเนี้ย
เอา
ถ้าตายมันต้องเริ่มใหม่นะ
หาย
เราจะหลบยังไงอะ
หลังชนฝา ข้างๆไม่ได้หรออันนี้สุดแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย โกงจัดอะ
โอ้โหไอ้ที่ดูภาพดิ What the fuck โอ้กูเบาเสียงอะไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเฮ้ย
พระ
ไอ้เหี้ยพระ โอ้ยพี่มือผมชาว่ะ
เสียงไฟแช็ก เสียงไฟแช็กอยู่แถวนี้
ทีมเนี่ยเขาสวดศพเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูโคตรกลัวเลยตอนเดินเข้าไปเช็คในรูเนี่ย
รออะไรอ่ะพี่โอ้โห
ไม่เช็คไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันมีอยู่รอบนึงที่กูกับทรายเจอพระห้อยหัวอยู่อะ เนี่ยหรือว่าเราต้องเดินเข้าไปเช็คในไอซอยโต๊ะจีนนี่ด้วยวะ
ไปเช็ค
เฮ้ยได้ยินป่ะได้ยินป่ะ ไอ้ที่หมาหอน
จริงว่ะ มันเดินเข้าไปในนี้ได้
เอ้ย
อุ้ย
แล้วเราต้องเดินเข้ามาจริงเหรอ
ขอร้องอ่ะนี่น่ากลัวไม่ไหวแล้วอะ ดูดิเสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลย
เออปกติไอตรงม้าหินอ่อนตรงนี้มันพังอยู่แล้วหรือเปล่าวะ
พัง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 จำได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ทำไมมันไฟแดงอ่ะ
แบตมันหมด
เฮ้ยโอ้เฮีย
ตกใจทุกทีเลย
เออเฮียใจหายตลอดเลยแม่งเดินออกมาเมื่อกี้อะ เฮ้ยอะไรแดงๆข้างบนเมื่อกี้อะ เฮ้ย โอ้ยเฮียเลยเสาไฟเออ เหี้ย เฮ้ยขอร้องอะไร
เนี่ย
ชิมอย่าปิดตา
ไม่
ชิม
ไม่เอา ไอ้เหี้ยไม่เอา
นี่ติดอันหนึ่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรามาพยายามกันต่อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้อยู่บนโลง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเยอะด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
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 เสียงอะไรอะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยขนลุกว่ะ
กูเดินผ่าซ้ายขวาเข้าไปเลยได้เหรอวะ
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
อืม
ไอเสียงคนกระซิบเสียงผู้หญิงกระซิบเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันปกติหรือเปล่าวะ
มันเป็นบางพื้นที่ไว้ยพี่
หลอนละ
อืม
อืม
กูแทบเคลี้ยงยาดม อืม เออเออ เอาออกไม่ได้เหรอวะพระเนี่ย
มันมีแบบผีปลอมเป็นไฟแช็กเหรอวะ
เฮ้
ทำเป็นเสียงไฟแช็กหลอกกูกูเดินไปเป็นผี
ไม่ชอบตรงนี้เลยอ่ะเฮีย
<laughs> กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน ปกติกูไปแล้วนะ ฮึบอุ้ย
เออ
เออ
เอาว่ะเหลือ4เล่มเท่านั้นขอเจอ anomaly ใหญ่ๆอ่ะเราจะจบกันเลยโปรเจกต์เนี้ย
เออเออเหี้ย มันไม่ชินจริงๆว่ะ
กูเดินเข้าประตูมากี่รอบแม่งตกใจพาเรา
ไอ้เหี้ย มันไม่ชินอ่ะ
ทุกรอบไอ้เหี้ยโคตรเพี้ยนอ่ะ
รั่ว
นั่งอยู่บนโลกก็ได้อันนั้นอ่ะ ไม่มีไม่มีโอเคเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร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 
อะไร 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 ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรแล้วแหละไปนะ
อืม
อะไรครับปกติ
เฮ้ย
บึ้ม
เอาไว้3อัน
อุ้ยอุ้ยพระยิ้มพระยิ้มเหรอ
ไม่ยิ้มเหมือนเดิมยิ้มเหมือนเดิม
ยิ้มอยู่แล้วพายิ้มอยู่แล้ว
แต่อะไรด้านขวา
เฮ้ยเฮ้ย วิ่ง
เดี๋ยวเรายังหาไฟแช็กไม่เจอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลย
ไฟแช็กอยู่นี่
ไม่นะไม่นะ
ไม่ตามกูมาไหม
จุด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  ว้าวเหลือสองอัน เฮ้ย อะไรผูกอยู่บนต้นไม้อ่ะพี่
เสียงเท้าใครอ่ะ
ใช่
ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
นี่เสียงเท้าใครไม่รู้
มันมีอยู่แล้วหรือเปล่าวะ
แปลกปะ
ไม่มีที่ที่ใหม่ไหมเนี่ยพี่
ไม่ใช่ที่ใหม่คือกูไม่เคยเดินเข้ามาเลยตรงเนี้ย พาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เริ่มเช็คละเอียดแล้วอะเราเหลือแค่2ต้นเองว่าเทียนอะ
หลุมเช็คยังพี่
เออเออหลุมหลุมหลุม
ยัง
แล้วแต่ว่ามันแอบอยู่ข้างล่างข้างหลังอันนั้นเนาะ
หลุมไม่มีอะไร
พี่ผมดูตาเดียวอะกลัว
แต่ข้างในหลุมนี่แหละ
อืมอืม
เอ๋
ไม่มี ปกตินะอันเนี้ย
จะมีใครนั่งบนป้ายอะไรวะเนี่ย
เออ
มันคงไม่มี anomaly ประเภทเสียงหรอก
ต้นไม้อะพี่ นะ นั่นไงข้างบน
โอ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ด่วนเลย
อันเดียว
อันเดียวเท่านั้น หลวงพี่โอเคหลวงพี่ปกติ
เออ
ในเนี้ย เราลองเข้าไปฟังเสียงอีกรอบนี้ในเนี้ย
มีเสียงอะไรเนี่ย
อ๋อมันมีเว้ย อย่างเงียบดิ
กลัวเฮ้ยเหี้ย What the fuck
โหยงเลย
ไอ้เหี้ย
ด่วนเลยพี่ด่วนเลยเออด่วนเลย
ไฟแช็ก เสียงไฟแช็กอยู่ไหน
มาแล้ว
ไปแจ็ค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 
อ๋ออยู่นี่ เราผ่านแล้วเมื่อกี้มันออกมาจากไหนอะ
เย้ ไม่รู
มาเลเกอร์มาเลเกอร์
้
ไป
เฮ้ย
ฮะ
อะไรกัน
มันควรจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาอีก
เออ
เอ้า
ฮ่าฮ่า
เอาไปได้แล้วนี่
ทำไมประตูมันไม่ใช่ประตูมิติแล้วอ่ะ
เฮ้ยเป็นหลอกปะเนี่ยมันหลอกปะเนี่ย
ด่านใหม่ด่านใหม่เป้าไม่เอากลัว
เราจุดดีวะ
ไม่มีคนยืนอยู่มีคนยืนอยู่
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
มันมีคนโบกมืออยู่
ไอ้เหี้ย
ไปจุดเลยพี่จุดเลยจุดจุด
ต้องจุดใช่ไหม
ไม่รู้
ใครอะ
ขอร้อง
ไอ้เหี้ย
แล้วเขาโบกมืออยู่ทำไมอะ
ไอ้เหี้ย
หวยเอ้ย
โอ้ my god หัวใจจะวายไอ้เหี้ย
โอ้
เด็กหญิงหายตัวไปจากสุสานห้วยยอดจังหวัดตรังเนี่ย กูต้องเอียงคออ่านแบบนะ
บ้าน
อะไร
เมื่อ
พี่สาย
อ่ะ
คืนที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดตรังได้แจ้งว่ามีนักเรียนเนี่ยมัธยมหายตัวไปงั้นแสดงว่าเราแบบอารมณ์ติดลูปปะวะไอ้ตรงรูปที่เราหายตัวไปกับรูปงานศพอะมันรูปเดียวกันเลยเว้ย
อ๋อก็คือเราเองเหรอสุดท้ายอ่ะ ก็เป็นเสียงเรามันก็เป็นเสียงเด็กผู้หญิงด้วยอ่ะ
ขอบคุณน้องทรายนะครับที่มาเล่นกันแล้วก็ขอบคุณชิมที่ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยนอกจากตกใจพระ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมเกมนี้ความน่ากลัวก็คือมันน่ากลัวมากนะครับเพราะมันเป็นผีไทยอ่ะผมไม่ชอบอยู่แล้วผีไทยอ่ะแมปของเกมนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนเกมหา Anomaly เกมอื่นๆนะครับสำหรับตาแรกๆที่เรานั้นได้เข้ามาเล่นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเดินจนชินแล้วเนี่ยมันก็จะรู้นะครับว่าควรเดินไปสำรวจตรงไหนบ้างและเกมก็มืดไปสักนิดนึงนะครับถึงมันจะมีระบบไฟฉายมาก็เถอะนะแต่ผมว่ามันค่อนข้างมืดเกินไปอ่ะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำได้ดีแล้วนะครับน่ากลัวแบบน่ากลัวมากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ